ระบบรากของฝรั่งเนี่ยที่ผมตอนไว้นะครับ นี่จะเห็นว่ารากเยอะมากนะครับ อันนี้ผมทาน้ำยาเร่งรากเยอะนะ ทาไปข้างบนเนี่ยเยอะนะครับ ดูระบบราก มาดูกิ่งนี้นะนี่ครับ สวัสดีช่วงเที่ยงครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ อยู่ในสวนอีกตามเคย สืบเนื่องจากที่ผมลงคลิปการตอนกิ่งฝรั่งไส้แดงสายพันธุ์ไต้หวัน ในใน Facebook นะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายคน ถามมาว่า เอ๊ะ ตอนกิ่งยังไงให้ออกรากเยอะ นะครับ เพราะว่าการตอนกิ่งฝรั่งไส้แดงสายพันธุ์ไต้หวันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ตอนยากรากออกช้า แล้วก็บางคนก็ไม่ออกด้วยนะครับ มันก็มีวิธีการและเทคนิคอยู่สำหรับผมเนี่ย ผมผมรู้นะครับนะ ผมก็ ไม่ได้ไม่ได้เชี่ยวชาญหรอก แต่รู้ว่าตอนยังไง ถึงจะทำให้ฝรั่ง กิ่งฝรั่งเราออกรากดีออกรากเยอะนะครับนะ มาดู ระบบรากของฝรั่ง เนี่ยที่ผมตอนไว้นะครับ นี่จะเห็นว่า รากเยอะมากนะครับ อันนี้ผมทาน้ำยาเร่งรากเยอะนะ ทาไปข้างบนเนี่ยเยอะนะครับ ดูระบบราก มาดูกิ่งนี้นะนี่ครับ เยอะมากรากนะครับ คือแบบเนี้ยก็สามารถตัดไปชำได้แล้วนะครับ คือเราตอนไว้ประมาณ สี่สิบห้า วันเนี่ย ฝรั่งก็จะเริ่มออกรากนะครับ แล้วก็ผ่านไปประมาณ สาม เดือนนะ ก็สามารถตัดไปชำได้ ส่วนบางคนก็อาจจะบอกว่า สี่ เดือนถึงสามารถตัดไปชำได้นะครับ เนี่ยในการเลือกกิ่งนะควรเลือกกิ่งที่เป็นกิ่งกระโดง ถ้ากิ่งกระโดงครับ ระบบรากของเขาเนี่ยจะออก ออกทั่วตุ้มเลย แต่ถ้าถ้าเป็นกิ่งแบบ นอนนะครับ แนวนอนน่ะเอียงๆเงี้ย ระบบรากเขาจะออกออกออกข้างล่างก่อนเนี่ยออกเงี้ย แล้วก็ค่อยไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตามระยะเวลานะ อย่างตัวนี้เหมือนกันออกข้างล่างแล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ในการตอนเนี่ยเราก็ต้องหุ้มด้วยด้วยฟอยล์นะครับ ตัวเนี้ย กันความร้อนกันความชื้นนะรักษาความชื้น กันแดดคือแสงแดดมีผลแน่นอนนะครับ เนาะแสงแดดมีผลเพราะว่าถ้าถ้าตรงที่มันโดนแดดเยอะเนี่ยรากจะออกช้ามาก อันนี้ก็ผมจะตัดไปชำได้แล้วครับ ก็อาจจะจะมีคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วตอนกิ่งเนี่ย ต้องต้องทำยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมจะจะลองสาธิตให้ดูนะ อาจจะจะไม่เต็มรูปแบบเท่าไหร่เนี่ยกิ่งนี้แหละเดี๋ยวผมจะลองให้ดู เพราะว่าการตอนกิ่งเนี่ย สำคัญมากก็คือน้ำยาเร่งรากต้องต้องดีครับนะต้องดีแล้วก็ พวกขุยมะพร้าวอะไรต่างๆต้องแช่น้ำไว้ก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เรา เราต้องคว้านกิ่งเนี่ย ทิ้งไว้ก่อน หรือไม่ทิ้งไว้ก่อนก็ขูดเนื้อเยื่อออกออกให้หมดนะครับ ถ้าขูดไม่หมดเนี่ยอาจจะออกช้าเนาะเดี๋ยวผมจะลอง เนี่ยลองกิ่งนี้ให้ดู นี่นะ อันนี้กิ่ง กิ่งที่จะจะทดลองนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นมากนะครับ ในการตอนกิ่งถ้าเราตอนเยอะๆ เราต้องมีครีมแบบนี้ เพราะว่ามันสะดวกนะ มันสะดวกทำง่าย และรวดเร็วด้วย อันนี้เป็นครีมที่ผมผมทำขึ้นมาเองนะครับ มี ดี ไอ วาย เนาะนี่ ลักษณะอ่ะ ผมอันนี้ผม ผมผมจับมือเดียวนะครับพอดีผมจับกล้องด้วยนะ นี่ตรง นี่ครับถ้าเราใช้ครีมเนี่ยมันจะง่ายเพราะว่าเราหมุนรอบเลยแล้วก็ เอา เอาเปลือกนะครับนะถ้าเราเรามีคัตเตอร์เราก็ต้องขูดนะครับขูดออก ขูดออกตอนสดเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไรก็ออกรากเหมือนกันส่วนถ้าใครมีเวลาเนี่ยทิ้งไว้สัก สองสาม วันก็ดีนะครับแบบนั้นก็ดีนะ จะจะเปอร์เซ็นต์การออกรากก็ก็สูงเหมือนกันระยะที่ผม คว้านออกนะครับก็อยู่ใกล้ใกล้ๆตาเลยนะใกล้ๆนะครับตรงตรงตามันจะออกตรงนี้นะ ตรงตรงใบนี่แหละข้อตาตรงเนี้ยนะก็คือ การออกรากนะครับเขาจะออกใต้ข้อตาแล้วก็เหนือข้อตามาเนี่ยผมจะเหลือไว้ประมาณสัก สักห้ามิลตรงนะครับใต้ข้อตาแล้วก็เวลาที่เราทาน้ำยาเร่งรากเนี่ย เราก็ควรทาทั้งทั้งบนทั้งล่างนะครับ นะอันนี้เดี๋ยวผมจะลอง สาธิตให้ดูการทาแต่ผมไม่ได้ใช้น้ำน้ำยานะครับเนี่ยเนี่ยเราควรทาเนี่ยข้างบนเนี่ยทาข้างบน แล้วก็ข้างล่างนะครับ ทาข้างบนแล้วข้างบนแล้วก็ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ยทาหลังจากนั้นก็ น้ำยาแห้งก็ทำการหุ้มตุ้มได้เลย ในส่วนการหุ้มตุ้มนะครับอันนี้เป็น ตุ้มที่ผม นะนะครับเอา ขุยมะพร้าวใส่ถุงมาแล้วแช่น้ำมาแล้วนะผมแช่น้ำก็หลายวันนะครับเป็นอาทิตย์เลย เนี่ยคือเราถ้าเราการหุ้มนะครับเนี่ยต้องต้องดูให้ดีนะเราต้องหุ้ม หุ้มให้ให้มาถึงตรงที่เราทาน้ำยาเร่งรากข้างบนนี่ครับนะก็นับมาประมาณห้ามิลถึง หนึ่งเซนนะหุ้มตุ้มเนี่ย หุ้มอย่างนี้นะครับ เพราะว่าระบบรากเขาก็จะออกมาเขาจะก็จะลงข้างล่างนะ อ่ะผมใช้มือเดียวนะครับหุ้มแล้วก็ อาจจะมัดด้วยเชือกหรือเคเบิลไทอันนี้ผมจะไม่ได้หุ้มให้ดูนะแต่ผมจะบอกว่าเวลาที่เราเอาเอาตุ้มตอนใส่เนี่ยต้อง อยู่กึ่งกลางนะครับนะกึ่งกลางลักษณะแบบนี้อ่ะ แล้วระบบรากของเขาเนี่ยก็จะออกแล้วก็จะจะลงข้างล่างนะครับก็การตอนกิ่งฝรั่งไส้แดงสายพันธุ์ไต้หวันหรือว่าตอนกิ่งอย่างอื่นก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ